เบื้องต้นผมก็จะมา บั้งปลาซะก่อนครับ นึ่งปลาเพื่อให้ เข้าเนื้อ บั้งประมาณสามครับ สมัยก่อนก็มีเฉพาะเกลือ ผงชูรสครับแต่เดี๋ยวนี้ ผมก็จะใช้วิธี หมักด้วย รสดีครับรสดีก็จะมีความกลมกล่อมหลายๆอย่าง เดี๋ยวนี้มันมี เครื่องเทศเครื่องปรุงอะไร เยอะแยะครับ ตอนนี้เสียงนก ร้องไปทั่วแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะมาหมัก โดยใช้ รสดีครับ แค่ให้มัน ความเค็มเข้านิดๆหน่อยๆ อีกอย่างเพราะว่าเราจะทำน้ำจิ้มอยู่แล้วครับ แค่ให้มีรส เค็มๆกลมๆหน่อยนิดหน่อยครับผม ผมจะนึ่งกับผักครับ ผักเยอะไป ตัดขั้วออก ใช้วิธีผัก รองพื้นเข้าไปครับ แล้วก็ ปลา แค่นี้ เดี๋ยวไปเอาน้ำ ในอ่างก่อนครับ โอ้เดี๋ยวคั่ว คั่วพริกกระเทียมก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยนึ่งปลาทีเดียว น้ำจิ้มก็คล้ายๆกับ น้ำพริกขี้กาครับก็จะเป็นพวก หอมแดงกระเทียม พริกสด แล้วก็ใส่ มะเขือส้ม บ้านผมก็เรียกมะเขือเคีย แล้วก็บีบมะนาวนิดๆหน่อยๆ น้ำปลาชูรสแค่นั้นครับผม ก่อนอื่นก็ต้องมาคั่วให้สุกแล้วก็ตำหลังจากนั้นค่อยมานึ่งปลากันครับ โอ้โหไฟแรงดีจริงๆครับผม ก็เป็นการ คั่ว พริกกระเทียมหอมแดง แล้วก็ มะเขือเทศให้หอมแล้วก็ไปตำครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงกบครับ ปลา นึ่งปลาก่อนครับ นี่เลยครับผม ปลานึ่งผม พร้อมกับผัก ปุ๊บนี่โอ้โหแมลง เดี๋ยวจะมาตำน้ำพริกครับ กว่าจะทำคลิปได้ แต่ละคลิปนี่ก็เล่นเอาเหนื่อยเอาการครับผม เรามาตำ น้ำพริกกันครับ น้ำพริกก็ไม่ยากครับหลังจากก็ ตำพอหยาบๆใส่ ชูรสเข้าไปครับ มะนาวไว้ใส่ทีหลังนะครับผมบางทีมะนาวใส่ไปแล้วมันจะทำให้ เสียบูดง่ายครับ น้ำปลาร้าแค่นั้นครับผม นี่ครับ น้ำพริกจิ้มแจ่ว ผมเป็นคนเป็นคนที่ชอบกินกระเทียมที่เป็นเม็ดๆแบบนี้ครับรู้สึกว่าเราได้กินโดน ไม่ต้องละเอียดมากครับนี่ กินกับปลา รอให้ปลาสุกนะครับ โอ้ น้ำเดือดปุดๆแล้วครับ เป็นอันสุก เรียบร้อยแล้วครับปลาหอมเลยครับ เอาขึ้นได้ครับผม เดี๋ยวมาลอง ชิมปลาดู เปิดมากก็ ผักหวานๆครับ ใส่เข้าไปเลย อืม ว้าว ไปกินด้วยกันนะครับผมแซ่บๆ ตามด้วยยอดกระถินครับผม ตอนเป็นเด็กนะครับนึกถึงตอนที่เรากินส้มตำ แล้วก็ ความจริงมันปอกง่ายนะครับดึงแกล้ออก นี่ครับ อืมกระแก่กำลังดี